สวัสดีอีกรอบนะครับผมของวันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาทำก้อนดินนะครับทำก้อนดินที่ได้จากการนำมาจากบริษัทนะครับ เป็นกากตะกอนนะครับ อันนี้ผู้ช่วยทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ผู้ช่วยด้วยไหมครับ <laughs> โอเคนะครับ เป็นผู้ช่วยทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ก่อนอันดับแรกนะครับ เราจะมีการตากที่ตรงนี้นะครับ จะตากที่ด้านบนเลย พอตากด้านบนเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็จะต้องขนทุกอย่างนะครับ เข้ามาให้ใกล้กับตัว สถานที่ทำงานให้มากที่สุดนะครับ ก่อนหน้านู้น อยู่ที่นู่นนะครับ เห็นอยู่ตรง ต้นไม้แดงๆนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วเราก็ต้องขนทั้งหมดเนี่ย มาให้อยู่ใกล้ที่สุดในการที่เราจะเริ่มทำงานนะครับ จากดินตรงนี้นะครับ ดินตรงนี้เป็นดินที่เป็นกากตะกอนที่ละเอียดมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจะตัดปัญหาในเรื่องของการที่จะต้องย่ำแบบให้มันเละไปก่อน เพราะอันนี้มันเละอยู่แล้วเป็นตะกอน ทีนี้ความกังวลที่มีอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็คือเวลาแห้งแล้วเนี่ยเขาจะแข็งแต่แข็งมันจะเปราะอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ผมที่ได้ตอนนี้ทดสอบไปได้2ก้อนละนะครับ แต่ตอนนี้จะทำมาทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้น มันจะมี2ส่วนนะครับที่นี่ อันแรกนะครับที่จะทำการทดสอบคือตัวเป็นกากตะกอนผสมกับแกลบ อย่างที่2ก็คือกากตะกอนผสมกับฟาง และอย่างที่3คือกากตะกอนผสมกับยิปซั่ม ด้วย แล้วก็จะมีฟางกับแกลบร่วมด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมไปเตรียมก่อนนะครับว่า จะต้องยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเตรียมของขึ้นไปให้หมดก่อนนะครับผม
เย้
ครับหลังจากที่เราเอาดินใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแกลบนะครับ เราแกลบเข้าไปผสม แกลบเข้าไปผสมก่อนนะครับ อันนี้อันแรกเราจะผสมด้วยแกลบก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันที่สองเราก็จะลอง ฟางนะครับ ตอนนี้ผสมแกลบกันครับ อันนี้ก็เอาแบบมาจากบ้านดินนะครับ เอาแบบมาจากบ้านดินมาลองดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ตรงที่เราจะตากก็คือตรงนั้นนะครับ ตรงมุมนั้นเลย แล้วก็คือตากในบริเวณเนี้ยนะครับ ดังนั้น อันดับแรกนะครับ ต้อง ให้แบบเปียกน้ำก่อนนะครับ เพราะ ไม่งั้นเวลาดินนะถูก ดินตรงๆอ่ะเขาจะติดกันนะครับ อ่ะร้านที่สองก็คือเอาแกบโรยครับแกบโรยบริเวณที่เราจะตากนะครับ ที่โรยเนี่ยเพื่อกันไม่ให้ตัวดินน่ะไปสัมผัสกับตัวพื้นตรงๆเพราะเขาจะติดนะครับ อันนี้ไม่ได้มีทริคอะไรมากนะครับเพราะว่าไม่งั้นอ่ะ เวลาที่พลิกมันจะได้ง่ายๆนะครับ แค่นั้นเอง
แล้วฟางอ่ะ
เดี๋ยวก็ทำอีกอันนึง
ฟางอีกอันนึงครับ
อ๋อสองแบบอันนี้มันอะไรอ่ะฟางนะมันมี5 นาที แต่มันไม่ใช่จะเกิดมาซื้อมีหัวยังด้วยใช่ไหมมีแหละมีหัวเลย
โอเคไปเอาแบบนะครับ
อะไรเนี่ยข้าวอ่ะเบียร์
จะตักใส่เลยครับ
ลิ้น ไป
อันนี้จะใช้ อย่างที่บอกนะครับจะใช้แกบ มากกว่าปกตินิดนึงนะครับ
อ่อนมันใช้เยอะเลยนะ
นี่ครับ เอาขอน้ำหน่อยครับขอน้ำมาใส่จะให้เปียกๆครับ
น้ำ
ชุบแบบให้เปียก ครับนี่คือดินที่ได้จากการ ผสมยิปซั่มไปด้วยนะครับดังนั้น8ก้อนนี้ก็คือดิน ผสมกับ แกลบนะครับแต่อันนี้มี ดินยิปซั่มแล้วก็แกลบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา มาดูอีกทีนึงนะครับว่าหลังจากที่ ผลการใส่ยิปซั่มไปแล้วเนี่ย ความเหนียวจะลดลง นะครับความเหนียวจะลดลงใส่แกลบมากขึ้นนะครับ เรา จะดูก่อนว่า จุดประสงค์ของเรานะครับจุดประสงค์ของเราเนี่ย จะนำกากตะกอนและยิปซั่มมาใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุด มากกว่าที่จะนำไปกำจัดหรือ
ใช่ใช่
ไปทำ คือ ถ้าไม่ส่งกำจัดก็อาจจะส่งไปที่ทำปุ๋ยทำอะไรนะครับแต่ถ้าเราสามารถนำประโยชน์มาใช้ให้กับเป็นก้อนดินได้แล้วถ้าทำสร้างบ้านดินได้ตรงนี้จะเป็นประโยชน์สูงสุดกว่านะครับ ทีนี้พอ อย่างที่บอกแล้วนะครับว่าตัว พอผสมออกมาแล้วนะครับตัวยิปซั่มเองเนี่ย ก็จะไปทำให้ตัว ดินเหนียวเนี่ยน้อยลงนะครับ แต่ลองกลับมาดูอีกทีว่า จะเป็นยังไงนะครับตอนที่มันแห้งแล้วเราจะมาทดสอบอีกทีหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมใส่บล็อกก่อนนะครับผม นะครับ อันต่อไปนะครับที่เราจะทดสอบก็คือว่าเราจะทดสอบ ฟางนะครับ ที่เราจะมาอัดกับตัว ดินยิปซั่มแล้วก็แกลบนะครับ เพื่อจะมาอัดให้ดูว่าก้อนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ กับฟาง เพราะฟางเนี่ยจะเป็นตัวยึดที่ดีมากนะครับสำหรับ ก้อนดินนะครับ ดังนั้น อันนี้เป็นแกลบนะครับ ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่คราวนี้ฟางเนี่ยแน่นอนว่าฟางนี่ใช้ได้ 100% ดังนั้น ในการสร้างบ้านดินเนี่ย เดี๋ยวที่ผมจะออกแบบนะตอนนี้คือด้านล่างสุดนะครับ แถวล่างสุดประมาณขึ้นมาจากผนัง จากตัว คานขึ้นมาประมาณเมตรนึงอ่ะน่าจะต้องใช้ฟางนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นตัว ก้อนที่เราจะทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าถึงแตกเนี่ยการรับน้ำหนักก็จะน้อยลงนะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่ นะครับอันนี้เดี๋ยวผม พันฟาง ใส่ฟางแล้วก็ย่ำแล้วก็จะเป็นก้อนดินนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว อัดก้อนแล้วมา ดูใหม่ครับผม โอเคครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้22ก้อนนะครับ วันนี้ได้22ก้อน
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็รอให้มันแห้ง
จ้ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับวิธีการเก็บรักษาเนาะเดี๋ยวผมบอกพี่ขวัญแล้วกัน
จ้ะจ้ะได้
อันดับแรกก็คือพยายามให้มันโปร่งเข้าไว้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยถึงคุมกลางคืน ถ้าความชื้นในอากาศน้อยก็จะแห้งนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันคืน เพราะจริงๆการแห้งของก้อนเนี่ยไม่ได้อาศัยแสงแดด แต่เป็นอาศัยความชื้นในอากาศที่
แทรกเข้าไปอ่ะอ่า
ความชื้นในเนี้ยจะระเหยออกไปได้มากน้อยขนาดไหน
อ๋อทีนี้ถ้ามุติว่ากลางคืนน่ะเราก็ไม่ได้อยู่อะเรากลัวฝนตกเราก็คุมไว้คุมไว้ได้ไม่มีปัญหาก็เปิดโอเค
นะครับ คุมไว้แต่ตอนเช้าก็มาพอเราอยู่แค่นั้นเอง
จ้ะ
นะพอสัก 3-4 วันเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกลัวฝนละทิ้งได้เลย
โอเค ได้ค่ะ
ฝนตกจะไม่มีประเด็นละ
ทดลองได้โอเคได้รู้ว่า
ได้เลยนะครับ แล้วก็ สักประมาณ เดี๋ยวประมาณ 6-7 วันเนี่ย
จ้ะ
เดี๋ยวจะต้องพลิกก้อน
อ่า
ขึ้นมาเพื่อจะให้มันแห้งเร็วขึ้นแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรนะครับ
กลับก็จ้ะ
เดี๋ยวผมมาแวะมา
โอเค
ช่วยพลิกแล้วกัน
ได้ค่ะได้ค่ะโอเคค่ะ
นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ขวัญมากเลยนะครับ
จ้ะจ้ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณพี่ดำมากๆนะคะขอบคุณท่านผู้ชมด้วยค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ